ขยับมาทางนี้หน่อยค่ะ เยี่ยม ใช่แล้วค่ะ อีกนิดนึง อ่าฮะ ออกมาเจ๋งมากเลย โอ้ นั่นใครมาเนี่ย เชฟ เพื่อจะได้เค้กที่สมบูรณ์แบบ เรายังขาดสกิทเทิลส์ไป โอ้ เราหลุดเข้ามาใน challenge ทำอาหาร เจ๋งอะ และ challenge ทำอาหารของเราจะเริ่มกันแล้ว หนูน้อยไมลี่ต้องการสตรอเบอรี่ หมายความว่าเราต้องทำเค้กกับสตรอเบอรี่ ไปกันเลย ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะทำเค้กหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้ารสสตรอเบอรี่ ก่อนอื่นต้องเอาหมากฝรั่งออกมาจากห่อ และทีนี้ก็รีดให้เป็นแบนๆ เจ๋งไปเลย เยี่ยมมาก หมากฝรั่งรีดแล้ว จากนั้นก็เอามาคลุมเค้กด้วยหมากฝรั่ง สุดยอด โอ้ไม่รู้สิ ย่าไม่ค่อยเห็นด้วย ส่วนเค้กของย่าจะตกแต่งด้วยมัชเมลโล่ที่ละลายแล้ว มันทั้งสวยและก็หอมหวานมาก เททุกอย่างลงบนเค้ก และจากนั้นเราก็มาตกแต่งกัน ดูนี่สิ สตรอเบอรี่สวยและก็สดแค่ไหน มันโตขึ้นมาในสวนของย่าเอง แบบนี้แหละ สวยงาม ส่วนผมจะตกแต่งเหมือนกันด้วยฟองลูกโป่งของฮับบ้าบับบ้า ดูนี่สิมันเจ๋งแค่ไหนก็สวยมาก โอ้ลอยไปแล้วคุณย่ารับฮะ โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย น่าขยะแขยงจังโทษทีฮะ ส่วนเค้กที่น่าทึ่งของฉัน ฉันจะตกแต่งด้วยคิทแคท และฉันก็มีคิทแคททุกสีของสายรุ้งเลย แบบนี้แหละ ฉันว่ามันน่ากินมาก จากนั้นก็มาตัดตรงกลางของเค้ก และก็เติมด้วยแยมสตรอเบอรี่แสนอร่อย เยี่ยมมาก จากนั้นก็ปิดเค้กไว้ จากนั้นก็ราดช็อกโกแลตนูเทลล่าให้เยิ้มๆที่หน้าเค้ก โอ้ ดูสิน่ากินแค่ไหน และแน่นอนต้องโรยด้วยสกิทเทิลส์เพื่อความสวยงาม ใช่แล้วลูกกวาดสกิทเทิลส์เข้ากันกับคิทแคทมากเลย ไมลี่ได้เวลาลองแล้ว ว้าว เค้กสวยๆทั้งนั้นเลยอะ หนูอยากลองก้อนนี้ก่อน อืม มันดูเจ๋งมาก สตรอเบอรี่น่ากินสุดๆ และทีนี้ก็มาลองกับเค้กกัน เป็นไง ว้าว ดูนี่สิ แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว อืม อร่อยจังเลยมัชเมลโล่นุ่มๆ อร่อยมาก หนูชอบนะ ไปต่อกัน และที่นี้มาลองเค้กก้อนนี้ โอ้โห มีแยมสตรอเบอรี่ข้างในด้วย เจ๋งอะ อืม นี่ก็อร่อยเหมือนกัน โอ้ แล้วนี่คืออะไร มีลูกบอลด้วย น่าสนใจจัง โอ๊ย ลูกบอลระเบิดได้ ใช่แล้ว มันทำมาจากหมากฝรั่ง เจ๋งอะ อืม หนูไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เค้กหมากฝรั่ง และสามารถเป่าลูกโป่งได้ด้วย เจ๋งจังเลย สุดยอด และแน่นอน เค้กก้อนนี้ชนะ เย้ ผมชนะ ไม่ต้องสงสัยเลย ครั้งนี้หนูน้อยไมลี่ต้องการอะไรนะ เค้กก้อนจิ๋ว น่ารักจัง ย่าไม่เข้าใจเลยทำไมต้องเล็กด้วย เพราะว่าเค้กก้อนนี้มันไว้สำหรับตุ๊กตาบาร์บี้ของหนู โอ้ น่ารักจังเลย งั้นทุกคนมาเริ่มทำอาหารกัน น่าสนใจดีนะ และฉันจะทำให้หนูน้อยแปลกใจได้ ขั้นแรกเอาแครกเกอร์มาชิ้นเล็กๆ และก็บดให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เยี่ยมมาก ทีนี้ก็เอาเนยชิ้นเล็กๆมา โอ้โห น่ารักจังเลยอะใส่ลงไปในแก้ว จากนั้นก็ไปเข้าในไมโครเวฟกัน เพื่อจะได้ละลายมัน ถ้าเค้กเป็นของตุ๊กตาเราต้องทำในครัวของตุ๊กตาด้วย สุดยอดมาก เนยละลายแล้ว ทีนี้ก็เทใส่ในชามที่มีคุกกี้ของเรา คนให้เข้ากัน และจากนั้นก็เอามาเทใส่ในแม่พิมพ์ และจัดให้เป็นสวยงาม ค่อยๆทำแบบนี้นะให้มันเข้ากัน ไปที่ขั้นต่อไปเราต้องการหม้อ หม้อหนึ่งเราจะใส่นมไว้ อีกหม้อหนึ่งเทเจลาติน แล้วก็น้ำตาล ให้มันออกมาเป็นเจลลี่ และจากนั้นพอเดือดแล้วก็เทใส่ลงไปในแม่พิมพ์ วางขนมลงไปด้วย และใส่เจลลี่ให้เต็ม โวล่านี่คือมินิเค้กพร้อมแล้ว เหลือแค่ต้องตกแต่งเท่านั้น ก่อนอื่นจะทำหาดทรายทำมาจากถั่วป่น แล้วก็เสียบต้นปาล์มที่กินได้ เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว ย่ายังไม่เคยทำอาหารให้ตุ๊กตาของไมลี่มาก่อนเลย แต่เดี๋ยวย่าจะทำให้ ย่ามีไอเดียแล้ว ย่าต้องการแครกเกอร์แล้วก็แยมแอปริคอตด้วย ก่อนอื่นก็ทาแยมที่แครกเกอร์ และจากนั้นก็ทำอีกหลายๆชั้น โอ้ดูสิเจ๋งไปเลยย่าชอบ ส่วนด้านบนย่าจะตกแต่งด้วยผลเบอร์รี่ที่หลากหลาย โอ้โหเจ๋งจังเลยฮะผมทำไงดีเนี่ย จริงด้วย ผมจะทำเค้กจากหมากฝรั่งมันต้องอร่อยมากแน่นอน เราต้องเอาหมากฝรั่งมาต่อกันแล้วก็เชื่อมด้วยเจลรสเปรี้ยว ผมทำอีกหลายๆชั้น แบบนี้แหละ ผมคิดว่ามันออกมาไม่เลวเลยนะโอ้ยเปรี้ยวจังเลยอะ ผมต้องการอะไรหวานๆด่วน โอ้ นี่แหละวิปครีมเราต้องการมันมันเข้ากันได้ดีมากๆและแน่นอนต้องโรยด้วยลูกกวาดเนยเท่านี้ก็เสร็จแล้ว บาร์บี้เธอชอบเค้กหรือเปล่า แล้วก้อนนี้ล่ะเริ่มจากก้อนไหนดีนะ เธอต้องการก้อนนี้เหรอเออตลกจังเลยอะ งั้นหนูจะลองก่อนนะ โอ้โหมันอร่อยมากๆเธอเลือกได้เจ๋งจริงๆ เดี๋ยวนี้สิเป่าลูกโป่งได้ด้วย งั้นมาลองก้อนนี้กัน ดูเจ๋งอะ มีทั้งเบอร์รี่แครกเกอร์แล้วก็แยม อืมอร่อยจังเลย หนูชอบนะ พูดว่าไงนะบาร์บี้ เค้กก้อนสุดท้ายดีที่สุดเลยเหรอ เห็นด้วย อืมรสชาติก็อร่อยเกินบรรยาย บาร์บี้ก็ชอบใช่ไหม งั้นก็เชฟเป็นผู้ชนะ เย้ใครเก่งที่สุดฉันเองฉันไง และครั้งนี้หนูต้องการเบอร์เกอร์ หนูกำลังรอผลงานสุดสร้างสรรค์ของทุกคนอยู่ ได้เลยฉันมีไอเดียแล้วด้วย ฉันทำเค้กที่เป็นรูปเบอร์เกอร์ที่เจ๋งที่สุด หนูน้อยไมลี่ต้องรักมันแน่นอน ก่อนอื่นต้องหั่นเค้กให้เป็นรูปทรงที่ต้องการ อืมกลิ่นหอมจังเลยเนอะ คุณย่าออกมาเองเหรอครับ ขอบคุณจ้าย่าดีใจมาก ย่าจะทำเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดและก็หวานที่สุดให้หลานสาวของย่า จากนั้นก็วางสตรอเบอรี่แล้วก็คุกกี้ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับมันเนี่ยเควนตินหลานกินคุกกี้ไปงั้นเหรอ เออช่างเถอะกินให้หมดเลยสิย่ายังมีอีกนะขอบคุณมากค่ะคุณย่า เอาละวางคุกกี้จากนั้นก็ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ เพิ่มผลไม้นิดหน่อย แล้วก็ขนมปังอีกชิ้น เรียบร้อย ย่าคิดว่ามันสวยมากๆต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อืมจริงด้วยผมจะสั่งเบอร์เกอร์น่าจะใช้ได้ รอแป๊บเดียวโอ้มาเร็วจังเลยขอบคุณมากฮะ โอ้นี่ไงเบอร์เกอร์แสนอร่อยกลิ่นหอมมากเอามาวางใส่จานให้หมด หมดแล้วเหรอ อืม ช่างเถอะ และจากนั้นต้องทำอะไรสักอย่างแล้วด้วย โอ้ รู้แล้ว ผมจะทำเค้กวันเกิดให้น้องสาว มันต้องแจ่มสุดๆ ไมลี่ต้องเป่าเทียนและต้องดีใจแน่ๆ ถ้าเป็นฉันนะคงขอให้ได้พี่ชายคนใหม่ละ อย่างน้อยเค้กของฉันก็เป็นเค้กมาดูนี่ดีกว่า ด้านบนก็โรยเมล็ดงาลงไปที่ทำมาจากขนมหวาน และจากนั้นก็มาตกแต่งด้วยครีมให้เป็นเหมือนไส้ โอ้ไมลี่ต้องชอบมากแน่ๆ แล้วก็มีความสุขด้วย มันทั้งอร่อยและก็สวยงามและหวานสุดๆ เสร็จแล้วล่ะ กินให้อร่อยนะ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ นี่คืออะไร เบอร์เกอร์จริงๆเหรอ ไม่ หนูไม่เอาแบบนี้ หนูต้องการเค้ก ต้องแบบนี้สิ ดูน่ากิน อืม ไม่อยากจะเชื่อเลยมันอร่อยมาก หนูอยากกินให้หมดนะ แต่ยังมีเค้กอยู่อีกก้อนหนึ่ง ว้าว น่ากิน แล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลย ยำยำยำ แล้วหนูจะให้ใครชนะดีนะ ตัดสินใจแล้ว ผู้ชนะก็คือคุณย่า ย่าเก่งที่สุด โอ้ ดีใจจังเลย ย่าชนะเชฟแล้ว รีบกดติดตามช่องของเราจะได้ไม่พลาด challenge ที่อร่อยและก็สนุกแบบนี้ อยู่กับเราอย่าเพิ่งไปไหนนะ แล้วเจอกันใหม่ บาย